สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวปรับเปลี่ยนมุมกล้องก่อน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องเมษาดิ้งหน่อยนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา อยู่กับเกม Minecraft อีกครั้งนะคะทุกคนว้าว วันนี้นะคะเราก็จะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อน ตัดไม้กันดี อันนี้เปิดเสียงดังที่สุดแล้วนะ พยายามให้ได้ยินเสียงเกมมากที่สุดนะคะเพราะว่า มันจะเป็นแบบ ASMR มากเลยอะ ประมาณนั้นนะคะ โอเคได้เอาสัก6อันก่อน ห่วย ดังไปไหมเอ่ย ดังไปหรือเปล่าเดี๋ยวเบาเสียงให้หน่อยก็ได้นะคะ อ่ะเบาเสียงก่อน ไปตัดไม้ต่อเลย เรามือตอนแรกๆแบบไม่ต้องใช้ไม้เยอะมากเดี๋ยวฟาร์มของแบบปกติก่อนเลยเนาะ แต่จะบอกว่าบ้านที่เราสร้างมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะคะเพราะแบบ มันก็แบบทุเรศนิดหน่อยนะคะ ไปตัดแบบไปเรื่อยๆโลด เราจะตัดไม้ต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบแบบเอาสัก32พอเนาะ32พอละกัน เพราะบ้านเราอาจจะแบบ ถ้าเกิดทุกคนเห็นนะคะทุกคนแบบ จะเข้าใจนะคะ ค่ะประมาณนั้นอุ้ย เราเอาไม้นี้ดีไหมเนาะ รู้สึกว่าไม้นี้มันก็สวยดีนะ ก็ได้นะฉันไม่ได้ว่า ห้องบ้านหลังแรกเนี่ยเราก็แบบสร้างแบบไม่ต้องสวยมากๆนะคะท่านผู้ชม เราก็แบบสร้างแบบปกตินะคะอ๋อแล้วก็มีโฆษณามาค้างเราอีกแล้วค่ะแต่ว่าเราก็ กีดกันไปได้สำเร็จนะคะหรือไม่ โอ้สำเร็จจริงๆด้วยแฮะ เดี๋ยวเราไปอยู่ห่างๆเลยดีกว่าว่า เดี๋ยว อยากรู้ว่าจะได้ไหมเท่าไหร่กันเชียว5เลยเหรอ โอ้ ไม่น่าล่ะมันเยอะจังเลย ต้นไม้ต้นใหญ่นี่ เหตุผลว่าทำไม ถึงไม่สร้าง ไอ้ขวาน ตัดไม้ใช่ไหมคะ แต่ว่า ยังไงเราต้องใช้ของแบบดีๆต่อไปใช่ปะก็แบบว่า ไม่คราฟดีกว่าแบบใช้มือไปก่อนเพราะว่าแบบ ไอ้ของพวกนั้นยังไม่จำเป็นนะคะ หรือจำเป็นแล้วก็ไม่รู้สิ นี่ พอแล้วมั้ง ไม่ต้องเอาอีกแล้วหรอก โอ้ยเจ็บฟรีเลยนึกว่าจะลงน้ำ <laughs> เดี๋ยวเอาทรายไปด้วยนะคะเพื่อที่เราจะเอาไปทำเป็น เอาไปทำเป็นกระจกนะครับ เอาไปเผา นะ ว้าวน้องวัวเดี๋ยวเราค่อยไปแล่เนื้อแล้วกันเนาะ ไม่ต้องเอาเยอะมากนะ เอาแค่นี้พอ พอละ ไปดีกว่า ไม่มีพื้นที่หมอนี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวคาบไม้กันก่อนเลยนะคะ คาบอะไรเรา มันก็เรียกว่าคาบนี่หว่า สมองฉันไปหมดแล้ว <laughs> แนะนำให้คราฟ pickaxe ก่อนเลยนะคะ อย่างแรกแล้วก็ค่อยไปขุดหินแล้วเราก็จะใช้อุปกรณ์หินซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ดีกว่าเดิมนะคะ งั้นเอาเป็นตรงนี้เลยกัน โอ้ย เดี๋ยวจะขุดหินไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ จะขุดหินไปจนแบบ ครบ30อันนะคะ30บล็อกนี่แหละ ประมาณนั้น โอ้เย่ บางครั้งอาจจะเปิดบางครั้งก็ไม่เปิดนะคะเพราะแบบขี้เกียจเปิดอะแบบถ้าเกิดเห็นหน้าแล้วมันก็แบบ มันจะ ออกมาเป็นแบบไหนแล้วเราก็เอานิ้วไปวางกล้องอีกอะเราไม่เห็นหน้าสวยๆของเรานะจ๊ะ <laughs> ว้าว จะบอกว่าเกิดว่าเพื่อนได้มาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็แบบว่า พวก ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะว่า ถึงมาแคสเกมนะคะ ก็แบบ ต้องการหาเงินนะคะ หินแบบเราก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรปานนั้นนะ เนาะ พอแล้วมั้งน่าจะครบแล้วมั้งเนี่ย ครบไปอย่างโอ้32อัน ว้าวได้มา45อันแล้ว เดี๋ยวจะไปล่าแกะเพื่อมาทำเตียงนอนนะคะ นี่ไงเจอแกะพอดีเลย โอ้ยเจอ2ตัว โชคดีนะ แล้วแบบถ้าเกิดว่าเรามีโอ๊ย นี่ไง ตายอ่ะ โถ นี่ไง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  แกมันกากออกไป อุ้ยพังเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาคราฟของใหม่กันดีกว่านะคะ ขวาน แล้วก็อันนี้หนึ่ง ขวานอีกหนึ่งอันนี้หนึ่งแล้วก็ ดาบอีกหนึ่ง โอเค เอาแค่นี้พออุ๊ยเสียวจัง รู้สึกเสียวเท้าวูบๆยังไงไม่รู้นะคะ ไปหาล่าแกะต่อดีกว่าไม่เดี๋ยวนะ อันนี้มาวางไว้ดีกว่าเราไม่ได้ใช้ ดาบมาก่อน น้อนแกะอุ้ยนี่ไงน้อนแกะ อุ้ย ปิดชีพน้องดีกว่าน้องจะได้ไม่เป็นผ้าติดตาเราจะได้พาน้องไปสบายด้วย ไอ้ คอตายเยอะจัดจัด โอ้ my god ขออภัยนะคะที่ต้องย้ายกล้องนะเพราะว่าเดี๋ยวมัน ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะไอ้นี่ไม่ได้นะ เราไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย อุ้ยลืมไปว่าต้องปิดชีพน้องตายอ่ะ ตายเร็วจังไม่เหมือนตัวเมื่อกี้เลยจะตายกว่าจะตายก็ต้องนาน เดี๋ยวจะลงไปนะคะอุ้ยเด็ก โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ผมว่าจะไม่ตกลงไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวเช็คเพื่อความแน่ใจว่าเราจะไม่มีทางตกลงไปขาด นี่ เราได้มากี่ก้อน โห 6 ก้อนเลยเหรอ ถ้ำนี้น่าลงไปนะ แต่เดี๋ยวค่อยลงไป EP หน้าละกัน หรืออาจจะลงไปเร็วๆนี้ แต่ คือถ้าไม่มีไฟเราก็ลงทำไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันเป็นถ้ำหรือว่าเป็นเหมืองนะคะ อาจจะเป็นถ้ำใหญ่ไม่ก็เหมืองใหญ่ก็ได้ ใครจะไปรู้ เฮ้ยเอาจริงอ่ะ มีแค่นี้เหรอ ก็นึกว่ามีเยอะกว่านี้หลอกลวงในกันนี่นะ โหไปแล้ว วิตะวันจะตกดินแล้วอะ สร้างบ้านเลยดีกว่า ตั้งแต่ที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ บ้านเราจะออกทุเรศมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยว ทำถึงทุเรศใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็รู้ค่ะ เนี่ยเราชอบสร้างบ้านแบบนี้แบบเล็กๆก่อนอะแบบไม่ต้อง ไม่ชอบสร้างใหญ่มากอะตอนเริ่มชีวิตรอดอย่างเงี้ย มีใครเป็นเหมือนเมย์บ้างบอกหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่งคาบก็นอนนี้เลยแล้วกัน ไม่รออะไรแล้ว นอนแม่งเลยตรงเนี้ย <laughs> ว้าว ดีใจนั่นไงที่ไม่ตก เอามานี่ เดี๋ยวบ้านหลังแรกเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้สวยมากนะคะ แต่ว่า บางครั้งก็ขุดดินอยู่อะ แล้วก็ค่อยขุดไปเรื่อยๆ หาภูเขาใหญ่ๆ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะคะ ต้องย้ายอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะปิดเน็ตแล้ว แต่ขี้เกียจเนี่ย โอ้ย ไม่ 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 โอเค เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ก่อน แล้วก็จะได้ เห็นชมหน้าบ้านอัน พิลึกกึกกือนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้ <laughs> พิลึกกึกกือไหมล่ะ พิลึกมากเลยแหละ เดี๋ยวค้าประตูบ้านก่อน เพื่อความปลอดภัยบ้านจากบ้านของเรา แล้วก็ปักไฟ แล้วก็วางเตียง แล้วก็คราฟเตาเผา แล้วก็วาง เตาเผา แล้วก็เผาทราย วาย แล้วก็คราฟเตาเผาอีกอันหนึ่ง เพื่อที่จะเผาเหล็ก มันจะได้รวดเร็วนะคะ เอาแค่6แผ่นพอหรอกเนาะ ตรงเนี้ยน่าลงไปมากเลยอยากลงไปอ่ะ ลงไปสักนิดหน่อยละกัน เผื่อมีของดี น่าลงไปมากเลยแก เฮ้ยดูดิมันน่าลงไปมากเลยอ่ะ น่าลงไปไหม แวะได้แล้ว ช็อตไฟน้องหมด ขับมาเพิ่ม เราจะไปผจญภัยต่อ แต่ไม่รู้ว่าเราจะกล้าพอหรือไม่ อุ๊ย แกมีทางแยกอะเราไม่กล้าลงไปมากเลยอะ ไปฝั่งนู้นดีกว่า มันอาจจะปลอดภัยกว่าหรือไม่ หรือเปล่า อุ้ยไม่เอาดีกว่ากลัวกลัวกลัว เดี๋ยวนะ ถ้าเสียงซอมบี้ อุ้ยถ้าเสียงซอมบี้มันอยู่ใกล้แสดงว่า หรือ skeleton แสดงว่ามันอาจจะอยู่แถวนี้ ดีนะเราสร้างบ้านใกล้ตรงเนี้ย ว้าวทุกคนเห็นไหมนะมั้ย โอ้ แกมันไม่รอ ทุกคนเห็นตรงนั้นไหม ทุกคนอาจจะเห็นเหมือนแม่นะ ใช่ไหมนั่นน่ะ โอ้ดีดีเดินให้เราด้วย มันเดินให้เราเราชอบตรงนี้แหละ เราจะได้แบบไม่ต้องเดินในนี่คือไม่ได้ถืออะไรเลยนะ ไม่ได้ถืออะไรเลย ถือแค่โทรศัพท์ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เราให้แนะนำให้กดเดินไปข้างหลัง จนกว่ามันจะเดินไปให้เราทางข้างหลังนะคะ ประมาณนั้นแหละ เราใช้วิธีนี้ตลอด เวลามันเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่ามันชอบหาย เฮิบ เฮิบ นี่ แวะอุ๊ย ชอบสำรวจแถวๆภูเขาอะแล้วมันชอบมีแบบเหล็กกับ redstone แล้วก็มีลาวาแล้วก็มีหลายอย่างอะ <laughs> เสียงอะไรอะ เดินต่อไปเรื่อยๆหาของดีกันดีกว่า ว้าว อ๋อเอาจริงป่ะตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มันน่าสร้างบ้านมากเลยอะ ดูดิ บนภูเขาพื้นที่ก็กว้างข้างล่างก็ มีฐานหิน <laughs> โอ้ย เจ็บเฉยเลยค่ะทุกคน อย่างเงี้ยเนาะ ถ้าร่มมากก็คงต้องเจ็บตัวสักหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า เดินทางอย่างสวัสดิภาพนะครับคุณผู้หญิง โอ้ นี่รวยเลยนะเนี่ย ได้เกือบชุดหนึ่งแล้วเนี่ยดูดิ อีกครึ่งหนึ่งก็จะชุดหนึ่งแล้วอะไม่ใช่อีกครึ่งหนึ่งสิ อีก20อีกครึ่งหนึ่งนั่นแหละ แค่นี้เหรอ ไม่มีอีกแล้ว ที่นั่นก็คือหมดแล้ว อุ๊ย ได้เลเวลมาจากไหนอะ อ้าว แล้วฉันจะขึ้นไปยังไงอะ อ๋อ รู้แล้ว เคป เคป เคปพับเย่ถึงแล้ว <laughs> พอดีเป๊ะๆเลยทุกคน เป๊ะจริง ไม่ได้โม้นะจ๊ะ เพิบเพิบ บัมดาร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 ัมดำดารัม ฉันกำลังเว้ย เฮ้ยเอาเนื้อแกมา ทำไมงั้นแกตายเห็นไหมบอกแล้ว ก็จะไม่เอาเนื้อมา ชึบ เก็บเก็บเก็บนอนทักตายอยู่บ้านแน่ ไม่นะต้องขอบคุณฉันเลยนะ ที่ทำให้นายได้กลับไปอยู่บ้านเก่าฮึบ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  ต้องขอบคุณฉันด้วยนะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน วันที่2แล้วนะคะ เราก็จะไปปรับเปลี่ยนบ้านใหม่ เนื่องจาก บ้านเก่ารู้สึกว่ามันไม่สวยเลยนะคะ เราก็จะขุดบ้านเก่ามาทำบ้านใหม่นะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจไปหาไม้ใหม่มานะคะ ไปตัดไม้ทำลายป่าค่ะสงสารนางนะคะ แล้วเรานะคะ <laughs> ก็จะทำให้บ้าน <laughs> เราก็จะทำให้ตรงนี้ เป็นกระจกนะคะ ไม่นานเธอก็จะเป็นกระจกเลยนะ ดีใจไหมล่ะ ต้องดีใจอยู่แล้วล่ะ อาจคิดว่ามันแบบขี้เหร่มากเลยนะคะ เพราะว่า มันกากมากเลยทุกคนเพราะว่าแบบมันช่วยปิ๊กจิกอะไรมากนะคะ แล้วแบบอ๋อมันก็แบบธรรมดาธรรมดาเกินไปใช่ไหมล่ะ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  แล้วก็แบบว่าก็ธรรมดาแล้วก็คนธรรมดาแล้วก็เลยทำไปไปแล้ว แล้วก็เลยทำธรรมดานะคะ แบบไม่ได้ทำหรูหราอลังการงานเวอร์ แล้วก็ทำอะไรเวอร์วังปานนั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบ สร้างสวยปานนั้นนะคะ เออ นั่นแหละ <laughs> เฮ้ย เธอ ทำไมทำแบบนี้ โอ้ย วางผิดตลอดเลยแม่คุณ อุ้ย อีกระจกเราจะพอไหมเนี่ย เออแซ่ไปมั่วแล้วกัน ไหนๆก็นอนก่อนละ ดูเสียวมากเลยอะแก คือแบบเห็นไหม เสียวมาละกับว่าแกแบบเห็นแบบใสๆไปเลย แกจะกลัวไหมล่ะนะ เฮ้ยเมื่อไรจะมืดสักที เฮ้ย เฮ้ย ว้าว ไปเผาเพิ่มไป แม่หนูน้อย คลิปนี้ก็จะมีแบบนานๆหน่อยนะคะถ้าเกิดว่ามันจะปิดคลิปไปเลยก็ขออภัยนะคะเพราะว่ามันอัดคลิปได้แค่แป๊บเดียวนะคะแค่20ทีไม่ก็10ทีไม่ก็ไม่กี่วินะคะก็ขออภัยด้วยนะคะต้องขออภัยจริงๆค่ะเอาน้องวัวมาเอาเนื้อของแกมา เขาอาจจะพูดว่าไม่พูดเยอะนะคะจริงๆเราก็ต้องพูดเยอะไปปกตินะคะเกิดแค่แกให้แบบมันไม่เงียบมันอาจจะไปดูแปลกๆนะคะถ้าเกิดพูดเยอะไปมันก็ดูแปลกๆแต่นี่ไม่ได้พูดเยอะไปนะคะพูดธรรมดานะคะปกติ เลย
หนูไปอาบน้ำเตรียมกินข้าวแม่หุงข้าวแล้ว
อุ้ยได้กินข้าวแล้ว อาจจะต้อง ขอตัวไปกินข้าวก่อนเพราะว่าหิวข้าว ไม่ได้หิวอะไรหรอกจะต้องไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวแหละ แล้วก็ต้องไปดูหนังสุดโปรดซึ่ง <gasps> จะจบแล้ว ทานตะวันสีเพลิงจะจบแล้วว่าโธ เฮ้ยถ้าใคร ได้ดูนะคะก็เอามาเมาท์มอยมาสปอย กันได้ฟังบ้างนะคะก็ดีเหมือนกันนะคะ ลักเล็กขโมยน้อยเย็นนี้มีข้าวมากับผักถ้าใครดูนะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะครับ อะไรดีอ่ะ หุยแก เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยดีกว่าเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่ง จะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกัน สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็บ๊ายบายว้าวสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะทุกคนโอ้โหถ้าใครไม่กด Subscribe เลยก็ ไม่ใช่สิถ้าใครไม่กด Subscribe แล้วก็ ฉันจะไปล่าเธอให้ถึงที่สุด เข้าใจไหม ฮ่า บ๊ายบายค่ะทุกคน จุ๊บจุ๊บ